นี่ไอ้อัดคลิปแล้วใช่ไหม ทันไหม ตอนทันไหม เบ็ดเนี่ยตอนทันไหม ไม่หาเดี๋ยวผมให้มึงดูเบ็ดอีก กูจะบอกว่าไม่กูตกเก่งตก ตกโคตรเท่อยู่กับมูดบูด อยู่กับมูดบูด ได้ยินกูอยู่กับมูดบูด ไอพอร์ตความยืดหยุ่นตั้ง35กดมาแล้ว มาแล้ว ไอพอร์ตกูมาแล้ว พอร์ตมึงดูเบ็ดดิ พอร์ตมึงช่วยอะไรก่อน ถามหน่อยมึงช่วย พอร์ตถามหน่อยมึงช่วยอะไรกูก่อน นะพอร์ตมึงช่วยอะไรกูก่อนแบบ ใช่ไหมว่ามึงไม่ได้ช่วยกูเลยแต่กูไปดูช่อง9598ทีวีมาแล้วกูได้ยินทุกอย่าง มึงไม่ได้ช่วยกูเลย มึงบอกว่าให้กดคุยกับมันก่อนแล้วค่อยกดที่กูพิมพ์มาแต่ไม่ต้องกดที่กูบอกก็กดที่ไล่มาก่อนแล้วค่อยไปกดคุยกับมัน แม่งโกหกกู จากนี้บัฟเบ็ดเนี่ยแต่กูไม่มีหิน ไอ้พอร์ตมึงมีหิน enchant ไหม ไอ้พอร์ตดูมิสเตอร์บีท มึงจะรอไปอีกนานไหมอีก2 นาทีเนี่ยนะ ช่วยรอเป็นชั่วโมงเลยอีก2 นาที ทำไมชีวิต เอ้ย